สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตร รวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้ดิฉันจะมาแก้ไขในชุดสูตรเอ่อ ดับร้อยบนเจ็ดสูตรนะคะ ทุกท่าน ดับหลักร้อยบนเจ็ดสูตร ตัวเลขสลับนะคะสี่กับเจ็ด ดิฉันไปเขียนเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ ที่จริงเลขที่ออกก็คือสี่เจ็ดหนึ่งเนาะ ยังไม่ได้ดูนะคะ ดิฉัน เพิ่งจะเข้ามาดูในช่องก็เลย อ่ะ เอาอีกแล้วยุ่งอีกแล้วงานนี้ ดีตรงที่สูตรนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ในแสนกับหมื่น นะคะ ไม่ได้ใช้ที่แสนกับหมื่นก็เลยรอดตัวไปนะคะ รอดตัวไป เลยต้องได้ใช้การแก้ไขสูตร ดับร้อยบนเจ็ดสูตรนะคะ และในงวดสุดท้ายดิฉันจะเดี๋ยวดิฉันจะแก้ไขให้ใหม่นะคะ ทุกท่านนะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะ และในเพจใน Facebook ด้วยนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปดิฉันกำลังว่าจะลง ดับบนทุกหลักให้นะคะเออพอดีเข้ามาดูในช่องเพิ่งจะได้หยิบโทรศัพท์เข้ามาดู ก็กลายเป็นว่า มีคอมเมนต์มากมายอ้าวเอาอีกแล้ว อาจารย์ต้องแก้ไขแล้วว่าดิฉันก็เลยเข้ามาแก้ไขให้นะคะ เรามาดูนะคะ สูตรนี้ สี่เจ็ดหนึ่งนะคะ ถูกต้องแล้วนะ สี่เจ็ดหนึ่ง ทีนี้ เรามาดูนะคะ สิบล่างบวกเจ็ด เอาใหม่เลยนะคะ ทุกท่านนะ เอาใหม่ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่าจะดับเป็นยังไงนะคะ สิบล่างบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม ถูกต้องนะคะ สูตรที่สองแสนบวกหมื่นบวกร้อยบน แสนหมื่นร้อยบน แต่สูตรนี้ยังไงก็บวกกันทุกตัวอยู่แล้วก็ถือว่าไม่มีปัญหานะคะ แสนหมื่นร้อยบนนะคะ แสนหมื่นร้อยบน เจ็ดบวกสองเป็นสิบ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด ถูกต้องใช้ได้นะคะ สูตรที่สามนะคะ แสนบวกหมื่นบวกหมื่นแสน กลายเป็นว่าเรามาบวกสี่สองครั้งต้องเปลี่ยนนะคะ ต้องเปลี่ยนก็คือ แสนบวกหมื่นบวกหมื่น เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด ดับแปดนะคะ ทีนี้จะกลายเป็นว่า จากเลขห้านี้เป็นเลขแปดนะคะทุกท่านนะ อ่าจากเลขห้าเป็นเลขแปดนะคะสูตรที่ สามก็คือเลขแปดนะคะสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สี่บวกบวกสี่เป็นแปด ส่วนสูตรที่สี่ร้อยบนบวกร้อยบนเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ไม่มีปัญหาสูตรที่ห้าร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหนึ่งร้อยบน บวกหน่วยบน เจ็ด แปด เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์สูตรที่หกนะคะหมื่นบวกร้อยบนหมื่นปกติเราจะบวกเลขสี่นะคะตอนนี้มันเป็นเลขเจ็ดนะคะเจ็ดบวก เจ็ดเป็นสิบสี่อ่ะ เอาแล้ว เลขสี่ค่ะ แปดกับสี่ตอนนี้ได้เลขดับอยู่แค่หนึ่ง สอง สามตัวเท่านั้นเองนะคะ ห้าสูตรได้เลขดับแค่สามตัวหกสูตรด้วย มาดูในส่วนสูตรที่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สูตรที่เจ็ดค่ะสูตรสุดท้ายหน่วยบนบวกสิบหน่วยที่สี่ หน่วยบน บวกสิบหน่วยที่สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าแล้วสูตรนี้มาจากไหนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หมื่นบวกร้อยบน เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ ฮึ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรหนึ่งสูตรสองไม่มีปัญหาสูตรที่สามก็คือ แสนบวกหมื่นแล้วก็บวกหมื่นหมื่นบวกหมื่นคือเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดโอเคถูกต้อง อ่ะ สูตรที่สี่ ร้อยบนบวกร้อยบนเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ถูกต้องสูตรที่ห้าร้อยร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหนึ่งร้อยบนบวกหน่วยบนและบวกหนึ่งได้สิบได้ศูนย์ อ่ะมันก็ถูกแล้วนี่ ดับศูนย์ก็ถูกแล้วนะคะอันนี้ถูกแล้ว เดี๋ยวนะดิฉันขอลบตัวที่ เลขสี่ออกก่อน สูตรที่ห้านี้ก็คือร้อยบนบวกหน่วยบนและบวกหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบดับศูนย์ถูกต้องแล้วนะคะ อันนี้คือต้องเอาออก ดับศูนย์ถูกต้อง สูตรที่หกค่ะหมื่นบวกร้อยบน อ๋อหมื่นบวกร้อยบนเลยสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดดับหนึ่งถูกต้องสูตรที่แปดหน่วยบนบวกสิบหน่วยที่สี่หน่วยบนบวกสิบหน่วยที่สี่ ได้แปดไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้ ถ้าไม่ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนี้ไม่มีปัญหานะคะอ่าผลปรากฏว่า ได้แก้ไขอยู่สูตรนี้สูตรเดียวเหรอ แสนบวกหมื่นบวกหมื่น สูตรที่สามเนาะ หมื่นสองครั้งได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดโอเค อันนี้ก็ถือว่าลบไปก็จะเป็นเหลือเลขแปด นะคะสามแปด แล้วก็แปดค่ะ แสนหมื่นร้อยบนยังไงก็ได้ตัวเดียวกันแปดแปดโอเค สูตรที่สี่ร้อยบนบวกร้อยบนได้สี่ถูกต้อง สูตรที่ห้าร้อยบนหน่วยบนบวกหนึ่งได้ถูกต้อง สูตรที่หกหมื่นบวกร้อยบนหมื่นคือเจ็ดร้อยบนคือเจ็ด หมื่น บวกร้อยบนได้สิบสี่ได้ดับสี่ สูตรที่ เจ็ดหน่วยบนบวกสิบหน่วยที่สี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคถูกต้องค่ะ เลขดับกลายเป็นว่าสามแปดแปดสี่ศูนย์สี่แปด สามแปดแปด สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่แปด ผลปรากฏว่าเลขหนึ่งจะไม่มีดับนะคะ ผลปรากฏว่าเลขหนึ่งไม่มีดับนะคะทุกท่านนะ ลบหนึ่งออกไป จะผลปรากฏว่าตัวเลขที่ดับก็คือห้าตัวนะคะ สามแปดแปดสี่ศูนย์สี่แปด สามแปด สี่ ศูนย์ โอเค เท่ากับ ดับสี่ตัวเหรอคะทีนี้ กลายเป็นได้ดับสี่ตัวนะสามแปดสี่ศูนย์เท่านั้นเองนอกนั้นก็ซ้ำนะคะสี่ซ้ำแปดซ้ำ สามแปดสี่ศูนย์คือดับ ที่เหลือจากดับก็จะเป็นหกตัวได้ป่ะเนี่ย ฮะ กลายเป็นว่าสองหกเจ็ดเก้า ห้าแล้วก็หนึ่งค่ะนี่คือที่เหลือจากดับ สองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าหนึ่งสองหกเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง หลักร้อย หลักร้อย ห้า x x ที่หนึ่งหลักร้อยก็คือ หลักร้อยชนตรงนี้นะคะ ที่หนึ่ง เลขหนึ่งเนี่ยหลักร้อยเป็นเลขดับบนดับร้อยบนสูตรครองแชมป์เนี่ย ก็คือดิฉันขอเอาเป็นสีดำนะคะเป็นตัวกัน เป็นตัวกันไปก็แล้วกันนะคะสำหรับเลขหนึ่งตัวนี้นะคะเพราะว่าชนดับหลักร้อยสูตรนี้ไปซะแล้ว นอกจากถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เอาไม่อยู่นะรอบนี้นะ หนึ่งนี่คือมาเต็มเต็มเลยนะคะถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยมีตัวเดียวที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าดับเอาไม่อยู่นะหนึ่งนี้มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงได้เลยนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปรอดูในส่วนสูตรอื่นๆเทียบอีกทีนะคะ ทุกท่านนะ อ่าก็มาเพิ่มห้ากับหนึ่งนะคะ เพิ่มจาก สอง หก เจ็ด เก้า เป็นห้ากับหนึ่งแต่ห้ากับหนึ่งนี้เลขหนึ่งนี้ไปชนเลขดับก็เลยเป็นตัวกันไปนะคะ ทุกท่านนะ ประมาณนี้นะคะก็คือตัวกันนะ ตัวนี้ก็คือตัวกัน ถ้าเกิดว่าหนึ่งหลุดดับปุ๊บหลักร้อยนี่ตัวนี้คือมาเต็มๆเลยนะทีนี้ มีอยู่สองทางนะคะ มีแยกซ้ายกับแยกขวา อ่า ถ้าเกิดว่าซ้ายไปไม่ไปดีกว่า เกิดขวาคุณบอกว่าจะไปแต่ดันว่าซ้ายทางดีกว่าอ่าขวาทางดับ <laughs> เอาแล้ว มีตัวลุ้นแล้วนะคะ ทีนี้หลักร้อยถ้าเกิดว่า รอบนี้เอาไม่อยู่นะคะ เพราะก็เดินมาหลายงวดติดแล้วนะคะ เลขเลขดับนะ รอลุ้นนะคะ เป็นตัวกันที่น่ากลัว อันนี้คือให้ก่อนออกนะ เป็นตัวกันที่น่ากลัวเลยคือเลขหนึ่ง เราก็ต้องรอดูสูตรอื่นๆเทียบด้วยนะคะ ทุกท่านนะ ต้องรอสูตรอื่นๆเทียบด้วย สอง หก เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง ทีนี้เราไปรอครบในส่วนสูตรดับบนทุกหลักกันเลยนะคะ ทีนี้อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ดิฉันแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง รวยเฮงปังกันทั่วหน้านะคะ ทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้รอบนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ